มาถ่ายพี่เขา
ต้องพูดว่าอะไรอะ
ดูมันจะใช่
นี่คือมาสเตอร์จอยนะ
มาสเตอร์จอยนะคะ
มาสเตอร์จอยค่ะ นี่มาสเตอร์จอยสอนบอลอยู่เด็กๆ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เต็มเลย มีเพื่อนพี่พี่พี่ของเราด้วยคือพี่ปาร์ตี้
ค่ะ อันนี้อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญนะคะ ถ่ายเล่นๆนะไม่อยากถ่าย
นั่นไง
โอ้
คนคนที่ใส่เสื้อสีดำเสร็จแล้วก็สีขาวนั่นน่ะ เห็นไหมบังอยู่ตรงต้นไม้ค่ะ
แอบถ่ายอะค่ะ
นั่นค่ะ
เดี๋ยวขอไม่ซูมนะ อันนี้นะคะ เพื่อนชื่อลิงลิง อันนี้เพื่อนชื่อชีวา สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ ถ่ายให้หน่อย ถือให้หน่อย
โอ้ยกลัวกลัวพี่เขา
อันนี้ถ่าย
อืม
เห็นกระโปรงพวกเรามากเลย
เล่นๆนะ อะไรนะ
กลัวพี่เขาเห็น
นั่น กางเกงน้อยกางเกงในมากกว่า
กระโปรง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่คือคนที่ถ่ายนะคะ
แค่นี้
นี่
<laughs>
อืมอันนี้คือพี่เขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ พี่เขานั่งเป็นแถวเลย
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็ subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยถ่ายแค่นี้ก็พอ
บ๊ายบายหน่อยชีวา
บ๊ายบายค่ะ
อ่ะเธอบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ